คือทุกคนอย่าอย่าตกใจที่ทำไมแบบว่าเราเราใส่ชุดแล้วมันแบบลอยคอนะครับ
ใช่ ใช่
เอ้ยเขาเรียกว่าลอยคอปะ
คอลอย
หรือรอรอคอย
รอคอลอย
หรือรอรอคุณมีผ้าพันคอไหม
มีมีมีอยู่เนี่ยเอาไหม
ไม่เป็นไรครับมีคาสะคุม
<laughs> มีคำสั่ง
แยกเสียงใครไม่ออกเลยเดี๋ยวผมผมบีบจมูกเอานะฮะ
นะครับ งั้นเดี๋ยวผมใช้โทนเสียงนี้แทนนะครับ
โอเคครับผม เสียงนี้คือเสียงของเซไกนะครับผม
อันนี้ชไนเดอร์พูดอยู่ครับ เป็นไงแย่ออกไหม
ครับผม
ดีอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆลองครีม
อืม ลองบราวนี่ใช่ไหม อะไรโทษนะอันนี้ขำหรือร้องไห้
จริงๆอ่ะมีมีมีแบบมองรุ่นพี่แล้วแบบรู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบดูชายดีนะมากกว่า
ดูชายดีนี่หมายถึงแบบมีความมัสคู masculine ใช่ไหม
ใช่ดูแบบแมนแมนมัดแมน
ไอหัวหอม มันกิน
กินนะ
มันกินน้ำที่อุ่นครีมอ่ะ มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันเป็นน้ำกรองอยู่แล้ว
ถึงน้ำน้ำกรองแบบตีตึกโต๊ะตึกตึกอย่างเงี้ย
เออ
ตลกอีกแล้ว
เออ
ตั้งตั้งชื่อรูปนี้ว่าอะไร
นอน ออกไปอย่ามานอนตรงนี้